เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ในวันนี้จะเป็นซิมคนสุดท้ายใน Tiny Town ของเราแล้วค่ะ บริเวณการทำมาหากินนะคะของซิมท่านสุดท้ายของเรานั้นมินก็ได้ล้อมรั้วไว้ให้แล้วค่ะทุกคน ซึ่งก็มีตรงจุดนี้นะคะของไอ้เจ้าเจนเนี่ยจุดหนึ่งที่มินพอที่จะเห็นว่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาแบบตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันเล็กน้อยดีกว่า ในตอนที่เล่นซิมคนสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ และนี่ก็คือซิมคนสุดท้ายของเรานะคะ น้องมีชื่อว่าเดซี่แอชฟอร์ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดลำลองนะคะ ชุดแรก ชุดลำลองชุดที่สองค่ะ ชุดเป็นทางการ ชุดออกกำลังกายค่ะ ชุดนอนค่ะ ชุดไปปาร์ตี้ค่ะ ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อน และชุดสุดท้ายชุดหน้าหนาวค่ะ เจ้าเดซี่นะคะ สีโปรดจะเป็นสีเขียว สไตล์การตกแต่งบ้านนะคะ จะเป็นสไตล์วินเทจ garden หรือฟาร์มเฮาส์ค่ะ ทักษะนะคะก็คือการทำสวนหรือการจัดดอกไม้ค่ะ แน่นอนค่ะทุกคนเจ้าเดซี่นะคะไม่ได้มาคนเดียวน้องพกเจ้าแมวมาด้วยค่ะ เจ้าแงวของเรานะคะ เป็นผู้ชายมีชื่อว่าแคสเปอร์ค่ะ เจ้าแคสเปอร์และเดซี่จะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เงินของเจ้าเดซี่นะคะก็เป็นศูนย์ simoleon เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งนี่ก็คือของที่เราได้มาอันนี้ สิบหก simoleon อันนี้สิบเก้า simoleon ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ อุ๊ย เดี๋ยวก่อน นี่เลยค่ะ บ้านโนล่ายืนหนึ่งจ้ะเรื่องการทำสวนเนาะ ตอนนี้เราก็ให้เจ้าเดซี่มาขายผลผลิตของโนล่าก่อนเลยค่ะทุกคน เพราะว่ายังอยู่ในฤดูใบไม้ผลิอยู่เนาะ ตอนนี้มีตังอยู่สามร้อยเก้าสิบหกแล้วนะคะ สี่ร้อยห้าสิบไปค่ะ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยแล้วค่ะ ไปขายเห็ดฝั่งนู้นด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้มีตังอยู่แปดร้อยสิบนะคะ วิเดี๋ยวนะ ใครวาดรูปไว้เอ่ยวิทุกคน ขายได้ หนึ่งพันห้าสิบ ค่ะ เก็บไว้ก่อนได้ไหมอะแม่ เพื่อแบบว่าเออ เก็บตังค์ซื้อกระดานแบบขายอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มาเก็บเกี่ยวของบ้านลูก้าด้วยนะคะ การขายผลผลิตของบ้านเพื่อนเนี่ยก็คือสร้างผลผลิตให้เรามานักต่อนักแล้วเนาะ โอเคทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการขายไอ้เจ้าอันนี้ก่อนเลยเนาะ ที่เราได้มานะคะ ขายไปเลย สิบเก้า simoleon กับอันนี้ สิบหก simoleon แล้วก็มาเปิดซองเมล็ดพืชของเราเลยค่ะ ได้เป็นดอก bluebell นะคะ แล้วก็ดอกเดซี่พอดีเลย โอ้ my god ไหนเราลองจัดดอกไม้ได้ไหม ดอกเดซี่ค่ะ มีพอดีเลยเนอะ เอาดอก bluebell อันนี้กับดอกเดซี่มาอย่างละสอง โอเคมา ตอนนี้เรามีตังอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะคะ เดี๋ยวมินซื้อเป็นเจ้าเอ่อถ้วยอาหารให้แคสเปอร์ก่อนละกันเนอะ ซื้อเป็นอันนี้ละกันค่ะ สีเขียวๆเนอะวางไว้ตรงนี้ก่อนเลย เดี๋ยวให้เดซี่นะคะ มาเติมแล้วก็กำหนดเวลาไว้แบบทุกๆเออสามชั่วโมงละกัน โอเคทุกคน อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขายได้เท่าไหร่เอ่ย ขายได้ ยี่สิบสี่ simoleon เดี๋ยวเราเอาเจ้าดอก bluebell เนี่ยมาปลูกไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดซี่นะคะ อีกสองอัน โอเค ส่วนพวกต้นมะนาวของเจ้าดาเลียนนั้นตอนนี้ก็คือยังขายไม่ได้นะคะ โอเค อ๋อ รู้แล้วมินลืมซื้ออะไรรู้ป่ะทุกคน มินลืมซื้อเอ่ออันนี้มันเหมือนมันจะเป็นที่ให้อาหารเฉยๆนะคะ แต่ว่าไม่มีถ้วยข้าวให้น้องกิน <laughs> เรามาซื้อเป็นถ้วยข้าวให้น้องก่อน มีกล่องของขวัญอยู่ตรงนี้นะทุกคน เรามาเปิดกันดีกว่าค่ะนี่เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ขายได้ห้าสิบห้านะคะ อันนี้ได้คริสตัลมาขายได้ร้อยแปด วิแพงอยู่ทุกคน เอาไปขายได้ไหมอ่ะ อุ้ยมีอันนี้อีกอันค่ะ เปิดก่อน สองร้อยสามสิบห้า เก้าสิบ โอ้ my god โห บุญช่วยมากๆนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ให้นางพักผ่อนหย่อนใจกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราตื่นเนี่ยเราก็จะไปปลูกสตรอเบอรี่หนึ่งผลที่เราไปขโมยจากของลูก้ามานะคะ ความโชคดีก็คือสตรอเบอรี่อยู่ในหน้าเก็บเกี่ยวทุกคน แล้วก็คือแบบขายได้อีกแล้วนะคะ เราว่าเรามีต้นคริสตัลอยู่ข้างบน ซึ่งเออทำไมลอยแบบเนี้ย <laughs> เก็บเกี่ยวทั้งหมดโอเค ตอนนี้เดซี่ตื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้รดน้ำตรงต้นสตรอเบอรี่ตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค มาเก็บเกี่ยวต้นสตรอเบอรี่ของโนล่าต่อค่ะ มีตังอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย พันสี่ เป็นที่เรียบร้อย พันเจ็ด ค่ะทุกคน เก็บเกี่ยวผลผลิตของเจ้าเจนกันหน่อย โอเค ได้เป็นคริสตัลมานะคะ ขายได้ สามสิบหก ยี่สิบสี่ แล้วก็ สิบแปด เนาะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ กับสิบแปด อีกเช่นเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็เอาพวกแบบของของเรานะคะ มินเอาเป็นเจ้าดอกไม้ที่เราจัดมาขายหนึ่ง พวกขนต่างๆที่เราเจอนะ อันนี้สองร้อย ขายไม่ได้อะทุกคน งั้นก็ขายเป็นพวกคริสตัลไปละกันเนาะ อันนี้ขายได้ห้าสิบห้านะคะ ก็ขายไปด้วย อันนี้หนึ่งร้อยแปดนะคะ ขายไปด้วยเลย มาค่ะ เปิดร้านขายของของเรากันเลยดีกว่าไหนดูสิวิอันนี้ขายได้ สี่ร้อยสามสิบสอง เลยนะทุกคน อันนี้ขายได้ สองร้อยยี่สิบ ล่อซื้อเพชรอันนี้ก่อนละกันค่ะ วิขายได้หนึ่งอย่างแล้วค่ะทุกคน เจ็ดสิบสอง ซิโมเลียน ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า ขอให้มีความสุขกับวันนี้นะคะ ไทเลอร์ก็มา ลูก้าก็มานะคะ อลิสมาอีกด้วยหนึ่ง ดาเลียก็มาเออ มากันจะทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะ อุ๊ย ดาเลียขอบคุณมาก เราเห็นกับตาเลยว่าเธอซื้อ ไปแล้วค่ะ สองร้อยยี่สิบ ตอนนี้เหลือสินค้าอยู่ สอง ชิ้นนะทุกคน การขายของของเราก็จบแล้วเรียบร้อยนะคะ ขายได้ทั้งหมด สามร้อยแปดสิบแปด ค่ะ สตาร์ทอีกสักรอบ เหลืออยู่แค่ สอง ชิ้นเองคุณลูกค้าทั้งหลาย ตอนนี้เดซี่ก็คือรู้สึกอึดอัดมากๆเลยทุกคน <laughs> ต้มแปรดนะคะ โอเค จบการขายไปก่อนก็แล้วกันเนอะ แล้วก็เราไปซื้อเป็นแบบโถส้วมให้น้องดีกว่านะคะ เราหลบพุ่มนี้ออกเนาะใช้เป็นอันนี้ไหมของภาคหมาภาคแมว เท่าไหร่ก่อนเอ่ย พันสอ อง อันนี้ก็แล้วกันค่ะสามร้อยหกสิบห้า simoleon โอเคแล้วก็ซื้อเป็นตู้อาบน้ำเลยอันนี้แปดร้อยโอ้ my god แพงไปไหมเอ่ยอันนี้ห้าร้อยห้าสิบอันนี้หกร้อยมินว่าเราซื้อเป็นอันนี้ไปเลยก็แล้วกันเนอะต้องมีความเขียวนะคะปูเป็นฐานให้นางไปก่อนเลยแล้วกันเนอะประมาณนี้ก่อนก็พออ่างอาบน้ำเอามาไว้บริเวณนี้โถส้วมก็เอาไว้ตรงนี้ cooler ของเราก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็แก้วอันนี้ก็คือเจ้าลูก้ามากินไว้นะคะลบเต็นท์เลยละกันจ้ะสามร้อยเจ็ดสิบหกได้กลับมานะคะแล้วก็ซื้อเป็นเตียงซึ่งสไตล์การตกแต่งบ้านของเรานั้นจะต้องมีความอ่อ vintage garden แล้วก็ farmhouse นะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเราเลือกไม่ได้หรอกในสามอันเนี้ยแล้วก็ตกแต่งให้มีความเออทุกอย่างรวมกันไปเลยหนึ่งในบ้านหลังนี้นะคะโอเคอ่ะซื้อเตียงแล้วเตียงอันนี้สามร้อยสามสิบเราจะจ้างบริการซ่อมแซมตรงนี้เนอะทุกคนเพราะว่าเราไม่สามารถอาบน้ำฝักบัวปกติได้เราจะต้องอาบเป็นแบบน้ำเย็นเย็นฉ่ำนะคะตอนนี้เราอาบน้ำได้แล้วแล้วก็ให้นางมาอาบน้ำก่อนเลยค่ะโอเค โดนลบไปร้อยยี่สิบเก้านะคะค่าช่างอุ้ยเดี๋ยวนะสงสารน้องอ่ะเราลองซื้อเป็นอันนี้ให้ไอ้เจ้าเงี้ยวของเราดูนะคะว่านางจะนอนได้ไหมเนาะเข้าไปนอนได้นะคะน่ารักมาก โอเค นางตื่นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมาหาทำอาหารกันก่อนนิดนึงเนาะ โอเคแล้วเราก็มากินกันเลยทุกคนกินก่อนนะคะเสร็จแล้วปุ๊บก็เดี๋ยวให้มาแปรงฟันตรงนี้ด้วยเดี๋ยวนะก็คือถือข้าวไปแปรงฟันไปแบบนี้ได้เลยเหรอไอ้เจ้าแคสเปอร์คือจะเอาอะไรเอ่ยตัวติดเดซี่มากนะคะอ๋อน้องอยากฉี่เหรอได้ได้ได้ไอเราก็ลืมซื้อกระบะฉี่ให้น้องนะคะโอเคซื้อเป็นมินซื้อเป็นอันนี้ก็แล้วกันเนาะใช้เป็นสีเขียวแบบนี้เลยเราเอาไว้บริเวณห้องน้ำตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะก็มาทำการขายสตรอเบอรี่ก่อนดีกว่า วิเดี๋ยวนะทุกคนอันนี้คือนางขึ้นแบบวิวัฒน์ได้นะคะแล้วก็วิวัฒน์ไปเลยรออะไรล่ะนี่ไงแล้วก็เดี๋ยวให้นางมาขายทั้งหมดอีกทีนะคะตอนนี้ก็ขายของบนโต๊ะให้หมดก่อน
ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าไม่ต้องเลือกเยอะค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีสินค้าแค่สองชิ้นค่ะ
เอาลูกค้าไปหมดแล้วทุกคน วิขายได้แล้วค่ะสี่ร้อยสามสิบสองเหลืออีกแค่หนึ่งชิ้น มีตังอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เดี๋ยวเราซื้ออันนี้สี่ร้อยโอเค อันนี้ไงทุกคนเจอที่วางขายแล้วนะคะวางขายไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเราให้เจ้าเดซี่นะคะมาวาดภาพตรงนี้เลยยกเลิกการขายไปเลยค่ะจบเลยเจ้าดอกบลูเบลก็คือเติบโตแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนเราเก็บเกี่ยวเอ่อต้นนี้นะคะแล้วก็สตรอเบอรี่สตรอเบอร์ใจไปเข้าห้องน้ำเถอะมาค่ะเข้าห้องน้ำเสร็จก็เดี๋ยวมาเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่ต้นนี้เนาะ โอเคได้มาทั้งหมดหกผลนะคะทุกคนแล้วก็ขายทั้งหมดไปเลย แล้วรูปนางวาดเสร็จแล้วหรอว่าแต่ยังวาดไม่เสร็จนะคะก็เดี๋ยวมาวาดให้เสร็จเลย วาดรูปต่อปุ๊บก็เอาสตรอเบอรี่เนี่ยมาปลูกต่อค่ะโอเคทั้งหมดหกผลซึ่งตอนนี้ก็คือใกล้จะหมดฤดูใบไม้ผลิไปแล้วค่ะโอเคจิตรกรรมขึ้นเป็นระดับสองแล้วค่ะอันนี้เสร็จแล้วขายได้เจ็ดสิบเก้า simoleon ถามจริงๆเลยนะ <laughs> เควาดภาพคลาสสิกขนาดใหญ่อีกสักรูปค่ะจิตรกรรมเลื่อนเป็นระดับสามแล้วค่ะทุกคนอย่างรวดเร็ว โอเครูปนี้ขายได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามซึ่งเราก็เอามาใส่ไว้ในนี้เลยแล้วก็เอาไปขายกันเลยดีกว่าค่ะแล้วก็มิ้นอยากจะทราบว่าไอ้เจ้าอันเนี้ยนางขายไม่ได้หรองั้นมิ้นขายอย่างนี้ไปเลยละกันเนาะโอเคร้อยยี่สิบอันนี้อันนี้สี่สิบนะคะ อันนี้สองร้อยอันนี้อีกเก้าสิบ simoleon ไอ้พวกคริสตัลมินก็ขายแบบนี้ไปเลยละกันเนาะ เริ่มการขายของและราคาบวกกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสวัสดีคุณลูกค้านะคะโหลูก้ากับเจ้าไทเลอร์ก็คือมาทุกๆการขายเลยค่ะ ตอนนี้ยังขายรูปไม่ออกเลยนะคะเวลาก็จะหมดแล้วอุ้ยทุกคนขายไม่ออกจริงค่ะเริ่มขายรอบที่สองแล้วนะ อุ้ยขายออกค่ะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองขอบคุณค่ะคุณลูกค้าเหลือผลงานศิลปะอยู่แค่สองรูปเท่านั้นนะคะตอนนี้ตอนนี้เรามีเงินอยู่เอ่อสามพันแล้วเนาะโอ้โหแล้วนางก็คือรู้สึกอึดอัดมากเกินกว่าที่จะทำสิ่งนี้โอ้โหดูสิ
กินกันแล้วก็ไม่ทิ้งเดี๋ยวแม่จะตีให้
เราด้วยหนึ่งแหละที่ทำไว้แล้วก็ไม่ยอมทิ้งโอเคพอเฝ้าได้อยู่ค่ะโอ้ my god เวลาจะหมดอีกแล้วทุกคนแล้วก็ลูกค้าไปหมดแล้วค่ะตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วนะคะขยันขนาดนี้คุณลูกค้าช่วยซื้อหน่อยเถอะค่ะเริ่มขายของรอบที่สามแล้วนะคะไอ้เจ้ารูปอันนี้ก็คือแบบเป็นกำลังใจในการขายมากๆเลยแต่เดซี่ก็คือเบะไม่ไหวแล้วจ้ะโอเคนางรู้สึกอึดอัดอะรู้สึกอึดอัดเกินไปอะทุกคนงั้นเราก็เลิกขายก่อนแล้วกันค่ะเอนางอึดอัดเกินไปละตอนนี้ให้นางนอนพักผ่อนก่อนดีกว่าค่ะโอเคเราพอที่จะกั้นห้องอะไรได้ไหมเอ่ยแต่อันดับแรกเลยขอขยายตรงนี้ออกมานิดนึงนะคะกั้นเป็นบริเวณห้องนอนไปก่อนแล้วกัน กั้นแค่ห้องนอนไปก่อนเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเหลือตังค์อยู่แค่พันเก้าเองแล้วก็หาเป็นประตูนะคะซึ่งเราจะต้องใช้เป็นสีเขียวเขียวเราแต่งบ้านเป็นสีฟิลเขียวขาวไหมทุกคนเขียวขาวถ้าอย่างนั้นมิ้นติดประตูอันนี้ไว้ก่อนนะคะห้าสิบ simoleon เอาห้องขยับกลับเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ มีเป็นประมาณนี้ละทีนี้ก็ปูหลังคาด้านบนไปก่อนเลยค่ะทีนี้ก็ให้นางนะคะมานอนเลยแดงมากไม่ไหว หัวก็คือเข้าไปจุ่มอยู่ในกำแพงค่ะไอ้เจ้าต้นสตรอเบอรี่พวกนี้จะโตทันไหมเอ่ย ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิหกทับเจ็ดแล้วนะคะ ซึ่งสตรอเบอรี่ของโนล่าก็คือแบบเกลี้ยงแล้วทุกคนตอนนี้ เอ่อเราซื้อแม้เป็นเมล็ดพืช นี่ไง มีพวกเมล็ดพืชอยู่นะคะทุกคน ทักษะการทำสวนมีดอกไม้อะเราซื้อเป็นดอกไม้ไว้หนึ่ง ซื้อเป็นผลไม้อีกหนึ่งนะคะ แล้วก็สมุนไพรไม่เอา เอาเป็นผักละกันเนาะ อุ้ยนี่ไงมีพืชค่อนข้างหายากนะคะ แล้วก็มีพืชในฤดูร้อน อุ้ยเราปลูกรอเลยดีกว่า แล้วก็พืชในฤดูใบไม้ร่วงอะปลูกไปให้หมด พืชในฤดูหนาวอะปลูกไปอีกค่ะ เดี๋ยวเราซื้อเจ้าฟักทองยักษ์ด้วยนะคะเปิดซองพืชในฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาซื้อเมล็ดพืชขนาดยักษ์กันค่ะ ซื้อเป็นแตงโมแตงโมแตงโมไหมซื้อสักสองอันนะคะห้าสิบซิโมเลียน แล้วก็เอามาปลูกเลยค่ะ บริเวณนี้ สั่งให้นางก็คือนางตื่นเลยอย่างนี้ เอ๊มาค่ะมาค่ะขับถ่ายก่อน ไหนๆก็ตื่นแล้ว โอ้โห ทุกอย่างก็คือเน่ามาก อึน้องอีกทุกคน เลิศไหมเอาอึแมวมาทิ้งที่บ้านโนล่า เรามีอะไรบ้างที่เราพอจะปลูกได้ เห็ดนะคะ อยู่ในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูใบไม้ผลิ อันนี้อยู่ในฤดูใบไม้ผลิ รากเผือกอยู่ในฤดูร้อน ถั่วแขกอยู่ในฤดูร้อนนะคะ แครอทอยู่ในฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิ ปลูกถั่วแขกไว้ก่อนละกันเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นฤดูร้อนแล้วเนอะ แล้วก็ปลูกไว้เลยค่ะ แล้วก็มีถั่วลันเตา ถั่วลันเตาขายได้น้อยอยู่แม่ แล้วก็จะหมดแล้วด้วย งั้นมิ้นขายถั่วลันเตาทิ้งไปก่อนเลยแล้วกันเนอะ อันนี้เผือกก็มันขายได้น้อยอะทุกคน ขายได้นิดเดียวแล้วก็ขายทิ้งไปเถอะ โอเค แครอทอันนี้ขายได้สามก็ปลูกไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค นางตื่นกระทันหันค่ะ เพราะความหิวเป็นเหตุ ก็มาอาบน้ำเลยเนอะ อาบน้ำเสร็จก็กินโยเกิร์ตกับซีเรียลนะ ให้กินสองอย่างไปเลย อุ๊ย น้องมากิน อ๋อ เช็ดถูก่อน แกน้องมีข้าวให้กินน้องไม่กินน่ะ หนูจะไปกินแหวะแบบนั้นไม่ได้นะลูก ทำความสะอาดก่อนค่ะ สงสารน้องเหลือเกิน โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะต้องซื้อปุ๋ยพืชเนอะ ปุ๋ยใช้ง่ายไม่ยุ่งยาก อ่ะ ซื้อปุ๋ยเพื่อชีวิตมาสองละกัน อุ๊ย ลำดับขั้นปณิธานสำเร็จนะคะ โอเคเลิศ ตอนนี้ทักษะการทำสวนอยู่ที่ระดับสามแล้วค่ะ ต้นคริสตัลก็คือวัชพืชฉ่ำมากแม่ ก็เลยให้เจ้าเดซี่นะคะมากำจัดวัชพืชกันนิดนึงเนาะ แล้วก็เออทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้รดน้ำก็พืชไม่ต้องการน้ำตอนนี้นะคะ สตรอเบอรี่คือหรือยัง ยังเลยทุกคนโอเค งั้นเราไปเออขายรูปกันดีกว่าค่ะ เหลืออีกสองรูปนะคะ ลูกค้ามาแล้วนะคะสามท่าน เหลือรูปสุดท้ายทุกคน รูปที่เรารอในตอนนี้ รูปสุดท้ายแล้วคุณพี่ไม่ต้องคิดเยอะค่ะซื้อเลย อุ๊ยไปแล้วค่ะ อุ๊ยขายได้ สี่พันสองร้อย เลิกการขายของค่ะ มีตังอยู่ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในตอนนี้ ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเราไปไหนต่อดี อุ๊ยทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ มากำจัดวัชพืชตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ แบบว่าพัฒนาทักษะการทำสวนสักเล็กน้อยนะคะ เอนางง่วงนอนอีกแล้วทุกคนนางง่วงแบบง่วงเก่งมากนะคะทีนี้เรามีตังค์อยู่ ห้าพันเก้า
ทำอะไรกันดีล่ะทีเนี้ย
เราสร้างบ้านแบบสองชั้นอีกดีไหมทุกคน <laughs> โอเคอ่ะเราก็ได้บ้านเป็นแบบ feel ทรงนี้แล้วเนอะลบบริเวณนี้ทิ้งนิดนึงนะคะเอาเข้าไปแบบนี้ เอาตรงนี้ยื่นออกมานิดนึงโอเคแล้วก็ลากออกมาแบบนี้เลยค่ะลบกำแพงตรงนี้ทิ้งเลย ทีนี้นะทุกคนเราเอาอันนี้หดกลับเข้าไปก่อนติดเป็นหลังคาไว้หนึ่งเอาอันนี้คืออะไรเอ่ยทุกคนเอาละค่ะทุกคนตอนนี้มินก็ได้ลบทุกอย่างทิ้งออกไปหมดแล้วนะคะเพราะว่ามันน่าจะเกิดจากอาการแบบไม่ไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือเปล่าอ่ะดูความหลังคาเนี่ยมินคิดว่าน่าจะเกิดจากการแบบว่าที่มัน limit ที่หก unit ของ For Rent นะคะซึ่งเรามีทั้งหมดเจ็ด unit เนอะแล้วก็ไม่สามารถวางหลังคาได้นะคะใครมีวิธีแก้ก็เออคอมเมนต์มาบอกกันได้ซึ่งตอนนี้มินคิดว่านะในใจมินตอนนี้อะมินว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็น feel แบบว่ามินิมอลแล้วกันนะคะหลังคาก็คือเป็นหลังคาเหลี่ยมไปเลยโอเคเรายืดตรงนี้ออกมานิดนึงแล้วก็ด้านบนนะคะเป็นอ๋อห้องนอนเนาะเหมือนเดิมเหมือนเดิมพอไหมเอ่ยถามแค่นี้หรือไม่อีกทีก็คือทำเป็น feel แบบวาบิซาบิไปเลยแบบที่มินชอบทีนี้เราจะมาแปะเป็นรั้วค่ะทุกคนซึ่งเอ่อรั้วที่เราจะใช้เราใช้เป็นรั้วนี้เลยไหมล่ะโอเคอ่ะได้ประมาณนี้แล้วเนอะอันนี้ก็ขยับเข้าไปให้ตรงกับรั้วด้านบนใส่เป็นประตูนะคะทุกคนเราใช้เป็นประตูอันใดดีเอ่ยเราใส่เป็นประตูบานนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนอะทีนี้ก็ด้านบนนะคะแก้ปัญหาด้วยการใช้หลังคาเหลี่ยมค่ะ แล้วก็เอาน้องขึ้นมาเลยค่ะ โอเคฝั่งนี้ด้วยเช่นกันฝั่งนี้เดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกนะคะแล้วก็ตีเป็นเสาเหลี่ยมๆแบบนี้สองฝั่งเลยทุกคนโอเคแล้วก็ตรงนี้ลากออกมาเลยค่ะโอเคแล้วก็ทำด้านบนด้วยนะคะเป็นเหลี่ยมๆใช้เป็นบันไดลิงอ๋อใช้เป็นอันอื่นบ้างใช้เป็นอันอันนี้เขียวก็คือเขียวเลยโอเคใช้เป็นอันนี้ก็แล้วกันวางไว้บริเวณนี้เลยก็แล้วกันค่ะเราใช้เป็นเตียงอันเดิมซึ่งนั่นก็คืออันนี้เนาะสีเขียววางไว้บริเวณอ่าตรงนี้ก่อนแล้วกันค่ะแล้วก็จานข้าวน้องอะไรเอ่ยเราเอาไว้บริเวณแถวๆในห้องนี้ก่อนเนาะอันนี้สีเขียวแล้วก็วางถ้วยไว้ให้ด้วยบ้านนี้เราใช้เป็นพื้นอันนี้เลยนะคะของ Eco โอเคแล้วก็ข้างในก็ตกแต่งด้วยสีเขียวมินแปะเป็นกำแพง feel นี้ไว้ก่อนนะคะนั่งมีความแบบเขียวเนาะทีนี้เราติดไฟห้าสิบบาทไว้ก่อนละกันสักหนึ่งขอดูสีพื้นอีกสักทีทุกคนเอใช้เป็นพื้นอันนี้ไปเลยค่ะอ่ะเอาเป็น feel นี้เอาเป็น feel นี้โอเคอ่ะแปะไว้เลยค่ะทั้งหลังโอ้โหไม่ได้มีความเข้ากันเลยงั้นมินใช้เป็นเอ่อเจ้าอันนี้แทนแล้วกันนะคะโอเคตรงนี้เราลบรั้วออกเลยห้องน้ำอยู่ด้านล่างโอเคห้องน้ำอยู่บริเว ณ ตรงนี้น่าจะเป็นครัวนะคะ ห้องน้ำเราอยู่บริเวณไหนดีเอ่ย ห้องน้ำอยู่ตรงนี้แล้วกันค่ะ แล้วเราก็ขยับประตูทางเข้าบ้านมาไว้ตรงนี้ ใช้เป็นประตูห้องน้ำบ้านนี้ไปก่อน แล้วก็เอ่อโถส้วมใช้เป็นอันเดิมไปเลยค่ะ อ่างอาบน้ำก็ใช้เป็นอันนี้แปดร้อยสี่สิบห้า แล้วก็เอาไฟห้าสิบบาทหนึ่งดวงมาติดไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ด้านในตรงนี้เราใช้เป็นของโฮมเชฟไปเลยไหม อันนี้มีความเขียวอยู่แม่ วางอ่อไว้แบบนี้ วางเป็นเคาน์เตอร์นะคะ โค้งแบบนี้ เอาตรงกลางมาไว้อันนึงแบบนี้ เอาโค้งมาไว้อีกอันนึงแบบนี้ โอเค โอ้โห เหลือตังอยู่ห้าร้อยกันเลยทีเดียวเชียว ถ้าอย่างนั้นเราก็วางเป็นเตาอันนี้ไว้ก่อนละกันหนึ่ง ไม่มีตังซื้อตู้เย็น โอ้ my god ขออนุญาตหันบันไดไว้ฝั่งนี้นิดนึงนะคะ สตรอเบอรี่ช่วยชีวิตมากนะทุกคน แต่อันดับแรกเลยอะนางต้องขึ้นไปนอนสินะ เพราะว่านางไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบลงมาขายละ เพราะว่าเดี๋ยวฤดูใบไม้ผลิจะหมดแล้วทุกคน อาเขียวๆประมาณนี้พอนะคะ กันใบไม้ผลิหมดเราก็ให้นางลงไป ขายสตรอเบอรี่ก่อนเลยค่ะ โอ้มันลงแมลงอะเนาะพ่นยาฆ่าแมลงไปด้วย โอเค มีตังกลับมาเป็นหกร้อยแล้วนะคะ แวะมาโห ขนาดนั้นน่ะต้องกำจัดวัชพืชให้หมดเลยทุกคน สตรอเบอรี่ของโนล่าไม่ขึ้นค่ะ ไม่นะทุกคน สตรอเบอรี่ของโนล่าก็คือตุยไปหมดแล้วค่ะ โอ้ my god ไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ วาดรูปแบบแนวคลาสสิกหนึ่งรูป โอเค ทักษะจิตรกรรมขึ้นเป็นระดับสี่แล้วค่ะ โอเค อันนี้ขายได้ร้อยเก้าสิบเนี่ย ก็เก็บไว้ก่อนเลยเนาะ ทีนี้นางก็คือมีความอึดอัดและยมมากๆค่ะทุกคน เราให้นางมาแบบเข้าห้องน้ำอาบน้ำ แล้วก็ให้นางขึ้นมานอนกันก่อนเลยนะคะ พร้อมกับการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการค่ะ โอเคค่ะทุกคนใน part นี้อาจจะมีความแบบเออเหลออะไรไปบ้างนะคะ ของเกมเราก็จะทำการเปลี่ยนนะคะ สไตล์การตกแต่งบ้านให้เป็นแนวแบบมินิมอลหรือว่าวาบิซาบิไปเลยนะคะ โดยที่ของตกแต่งด้านในเนี่ยจะเป็นสีเขียวเนาะสำหรับวันนี้นะคะ มินเจ้าเดซี่แล้วก็เจ้าแคสเปอร์เนี่ยจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว เจอกัน part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ